ฮะ หนูจะไปดำ
อุ้ยทำไมเขาดื่มน้ำ
เขาดื่มน้ำเหรอลูกเขาหิวน้ำมั้ง คนไหนคนผู้หญิงหรือผู้ชาย คนผู้หญิงหรือผู้ชายลูก อ๋อ
ผู้ชายสีแดงที่เขาใส่เสื้อสีแดงทำไมเขาดื่มน้ำ
มาม่าว่าเขาหิวน้ำอะลูกหือเพราะเขาเล่นเยอะไปป่ะคะ หือ
อุ้ยก็ลงไปดำน้ำแล้ว
เขาลงไปดำน้ำแล้วเหรอลูกอุ้ย คนไหนคนไหนดำน้ำลูก
คนนั้น
คนนั้นเหรอคะ แล้วเขาใส่ห่วงยางไหมลูก
ไหม
เหรอ
เขาตัวโต
เขากลัวตกเหรอคะลูก
เขาตัวโต
อ๋อเขาตัวโตเขาว่ายน้ำเป็นใช่ไหม
ใช่
raphael ยังว่ายน้ำไม่เป็น raphael ก็ใส่ห่วงยางแต่ raphael ก็ว่ายน้ำเป็นแล้วนะ raphael ตีขาได้ใช่ไหมลูก
ใช่
ฮะตีขาสองขาเลยป่ะ
ใช่
อืมแล้วหนูทำอะไรหนูเล่นทรายอะลูก ไปไหนอีกอะ